เอา กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องท่านที่มาติดตามและรับชมนะ สบายดีตอนแรงๆคนเลย เอามื้อนี้นี่ กำลังว่าสิกลับบ้านทุกคนเลย ดีว่ามาป้าได้สองคืนเลย ใช่เพิ่นกำลังกัน เอา เอาปลาทุกคนปลา ให้สแอเพิ่น เอาปลาก็ทุกคนเลย ปลาตัวนี้นี่เฮาปิ้งไว้ทุกคนบ่ได้เอ็ดแห้งนะตัวนี้นี่นี่นะ อันนี้เป็นหนูทุกคน เชิงฟ้าได้หลายอยู่รอบนี้นะนะ หนูแล้วก็ ตัวนี้เป็นปลาแห้งนะแต่ว่าเฮาปิ้งจะตำหุ่งได้เลย มาเว้นนี่แหละปิ้งในเว้นนี่แหละตัวนี้นี่เฮาหากะ ยางเลยเสื้อแซ่มึงดู อ๋อเท่า ลายอยู่ได้นี่ได้ มันเย็นแล้วป่ะแซ่ ฮะ เย็นละ โอ้ ได้หกปีกทุกคนเลยถือว่าได้หลายอยู่ได้ เอาเมื่อแบ่งปันเดี๋ยวอยู่บ้านมาแล้วทุกคนเลย ปันเดี๋ยวกินนะได้ปลาแห้งรอบนี้นะ หนูพร้อม ปลานะปลาปิ้งเลยปลาแห้งนี่ ปลาส้มกับเมื่อวะแซ่ฮะ
ไปแล้ว
ได้สองถุงทุกคน ของฝากของโพนะ ได้สองถุงเลย มา เอาใส่ถุงองค์นี้เลย กลับบ้านทุกคนเอ้ย หอมตัวนี้ ตัวนี้ยังหอมตัวนี้ยังหอนอุ่นๆอยู่ ห้าแอกผ้าเอาตัวนี้ ไปไปลืมผมใส่แอ เมื่อบ่
ปะกลับบ้านทุกคนมานี่ ออกทงคือเก้าทุกคนเลย
เอ้ฮันสบายดีใช่ไหม
สวัสดีทุกคน
เอ๊ะ
สวัสดีตอนแรกทุกคนเลย
ไปดีไหม
มานอนป้าสองคืนทุกคน นอนสองคืนก็ อย่ามือเลยทุกคนเลยอยู่เหิงบ่ได้อยู่ป่า เมื่อบ้านก็นอนสองสามคืนก็เอามาไหม พอสินเพิ่นก็สักกะมามันนี้ทุกคนเดี๋ยวไปรอเลย รถกระรอบนี้จอดอยู่เทิง รอบนี้เครื่องบ่ได้เลยทุกคนเลยบางอันก็บ่ได้มือ เต็นก็จีบคักมันก็เลยบ่อุ้มยุ่ม ลงหลุมพอ
ตามรถด้วยสิ รถเท่าที่ได้บ่
รถก็เอาเท้าควันใส่แล้วทุกคนเลยบ่เสียงดังเลยบัดนี้
<laughs> ที่ได้มันรถเนาะ <laughs> เสียงเต้นทุกคนเลยยาวโคตรแล้วมาเลยไหม
เอาเท้าควันรถอ้ายเสียมาใส่ทุกคน เสียงเท้าควันรถเว็บไอทุกคนเลย มันก็เลยบ่ดัง
มา
มาแล้วก็นี่มาอยู่มายากทุกคน
เราไม่คือกันนั่นแหละ <laughs> มันทางงานซะเลย
ใช่เท้าควันแล้วก็มีข้อดีสองอย่างทุกคนเลยอย่างหนึ่งก็คือเสกบ่ดังอย่างที่สองก็ได้บ่เย็บ บ่คัดขาแล้วแบบ ต่อไปเท้าควันเฟิงหนึ่งเฮ็ดจังยังอยู่ทุกคนเลยคัดขาครึ่ง
บ่ได้ เสีย เสียอย่างหนึ่งทุกคน เสีย อันนั้นนะมันบ่แห้งได้รถนะมันมันมันจะไปไปเลย แต่กาวเซอร์นั่นนะเสียงมันดังโปดโปดโปดนะมันซัดโจ้ยอะไรนะ เสียงมันไม่ได้ออกเท่าควันหลายๆละ
อ่า
ลืมเลยเด้ เอา สักมือมานอนอยู่บ้านรับแร่นี่ทุกคนเลย มาหากินป่าแถวนี้ก็สบายได้นะก็หาเสื้อกลับตุ้นก็คือนี่ก็มีกระแลบก็คือกันเสื้อแถว ป่าดงไงนี่นี่คือกันได้หนูวายมันนะ
รอลงผู้เดียวทุกคนเลย
เห็นนะ ตรงไหนอีวะ เห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่า
ไปแล้วไปแล้ว
เข้าไม่เป็นรถเลย หอยดูเลย ลาเพศ โอ้ยแห้งเลยเนาะ คือว่าแห้งอยู่เก้าเนาะ มันกล้ามโผล่มาจาก ตัดบ่เฮ้ยปีตัดบ่พอเลยฮะ ฮะ ตัดเราบ่เฮ้ยตัดเลยแบบพอมาดังป้อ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 งเลยนะ สี่ที่ เกี่ยวน้ำมาพี่ฮะ ฮะ
บ่
ว่า งานนี้เรา
หอนหัวใหญ่แล้วทุกคนเลย
แต่ก้าวน่ะทอดังนะวิทย์แท้แต่มันทอบ่ดังนะ เม็ดแต่จอย อ๋อตะงูเขาปล่อยทุกคนนะตัวนี้แข้งหักว่าไงแม่เนี่ยนะ ว้า แล้วเฮ้ยเฮ้ย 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 แน่ แฮะตัวนี้บอกเงินเย็ดเย็ด <laughs>
เดี๋ยวฮอดบ้านแล้วทุกคน
เอาไปข้างนี่แหละ ฮะ เอาไปเอาไป ฮะ
จะไร
คือว่ากูกล้ามเธอเลยแหละ แล้วเจกองวะ
ตาราง หอบ้านน้ำปอดแล้วทุกคน
ไม่มีคนนี่หว่าเอ๊ะ นี่
โอ้ย เลือกที่หลายค่ะ
เยอะนม
มันหายไปเฮ้ย
สวัสดี
บ่ว่ะ
คือจ้า
เบิ่งแน่
คือจ้าดู
บ่บ่บ่ได้นับญาตินำเพิ่นแล้วมั้งแน่
โอ้หายแล้ว
นั่นอย่าหายเยอะนม
หายแล้ว
ป้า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 
โอ้ มือเลย
จนหน้าแดง โอ้ย
เอา
มีดบ่หักบ่เจอเล็กๆนะ
พกหน่อยก็
บ๊ายบาย
โอ้ย
ไปเดี๋ยวฟังเลยทุกคน
โอ้
อีนมใหญ่เลยนะ
ไปแล้ว
มินตาเอ้ย เจอดีแล้วบ่ ฮะ
เริ่มแห้งแล้วเฮ้ย
เจอดีแล้วบ่ ว้ากี่โพนน่ะ เออกี่โพนน่ะ
เอา
กี่โพนน่ะกี่โพนน่ะ
เอามะนาวมะนาวเอาไปยัง
ตั้งอึดตะบนโน่น สบายดีนะแม่ สองเบิ้ง
ตัวปลาแห้งตัวอีด้าดิเนี่ย
เอ็ดเลย
มาดิ มาด
กลับหัวปั้นิ ไหวเด้อ
มาดิ
กลับหัวปั้นสบายดีกะ
ห่าน
ไปสองคืนหรือวะ
ขึ้นหนึ่ง ขึ้นหนึ่งก็ค้ำมาแล้วจากมานะ
เอา ว้าวแล้ว ว้าวเป็นแล้ว เออเห็นว้าวแล้ว เอ๊ะมันเห็นตัวเองนะ
ข้าวเด้อยังอยู่บ่เฮ้ย
ข้าวสารยังอยู่
ขึ้นเยอะมาทื่นนะดอกขุนดูจ้ะดอกขุนดู
เขาชุกเอาจะได้ไปผมไม่ได้ยินนึงได้คำเลย
เอ้
มีอยู่ข้าวอยู่ตีบเถอะจะได้ทำบ้าสินมาฉะนั้นเรากิน
ย ไปเถอะหมดสินเลย
กินนะสิ
จึงหนากลมเท่าไหร่
หายไปแล้วนะมันกลม
คนบ่มีกระดูก
จมไม่ไปเจอกระโดดเท่านี้นะจมไม่เถอะ
อ่าเอ๊ะเอ๊ะ มีอะไรต้องข่าวว่าเดี๋ยวนี้นี่
บอก
ฮะ
อยู่อุ้ม
งั้นขอโทษเอ็นบ่เป็นนะมาตัวเองก็ต้องแม่
แดงว่ะ
ข้าพเจ้าเอ็นบ่เป็นมานี่
แดง
เฮ้ยตัวเองข้าพเจ้าเอ็นบ่เป็นเลยน้อย
เฮ้ย แอมี
อาปากกระป้องอยู่เลย
แอมแอมมีได้จะคนว่าเดี๋ยวนี้นะ มีได้จะคนว่าเลยนะ
ถามต้องถามแล้วท่อนได้แบบนี้
ฮะ
เออนะ แต่จะขอโทษบ่เป็นอยู่
เฮ้ย เริ่มถามแอมแล้วอ่ะเนาะ แม่มาละฮะเอ้ยฮานอุ้ย
อันนี้เฮ้ยขอโทษมัน
ไปเลยมันจะตึง
ตุ้มไปเลย
เอา
โมเมนต์โมเมนต์อีพออีพอมาแต่ด่านแล้วนะบ่ได้อาบน้ำมาก่อนมีด่ามีแต่ตุ้มเฮ้ยฮึมีแต่ตุ้มนั่นนี่นะ
ขันห้ามา เด เอ้ยพอเอาน้ำขึ้นได้
โอ
เห็นปะ
้
เดี๋ยวเอซีเอลออกกระทงก่อนทุกคน
เขาคือหาซื้อเป็นขั้นมาเต้งอะไร
นี่นะปลาแห้งตา
พลาดได้เหรอเธอ
นะหนูกะ
ดูไปเลย
หนูแดง หนูต้องขาดสองโต๊ะแต่จ้อยแค่แต่กินแล้ว อันนี้นะปลาปิ้งนะปิ้งอ่ะยันมันแห้งบ่ทัน ปิ้งท่าตะกือ
ปลาดิบมันไม่ได้ป่ะ
หืม
ปลาดิบมันไม่ได้
บริเวณปลาดิบแล้วเรามี
มด
มีแต่ปลาปิ้งเลยนะปิ้งมาก
มีแต่ปลาม่อง
อ้าวแล้วแล้วหนุ่มใช่ไหม
เอามาปั่นกันกินดิเออว่าว่าจะเอาตัวนึงใช่อ่ะ
หนูแดงฮะ
อ้าว
เฮ้ยมันเลย
เธอแล้วนะเธอตัวนึงค่ะ
เสียดายได้เอาตัวอัดคลิปพอได้ เอาไหม
ก็ก็มีเป็นแล้วเรื่องคอยนะหายนะ
มียาสิตำข้าวปุ้นทุกคน
ก็ไปจะได้มาสัตว์
นะ
เอา นะจอกจอก นะเอาก็จอกตัวนั้นเอา
ใส่ข้าวปุ้นน้อยตำแซ่บ
เอารถเอาไหม เอารถ
มาได้
แต่มือแซ่บๆเลยไม่เด้อ
ไล่กินแล้วบ่ มาไล่ไปเส้นลาไปแล้วบ่ หืม
ไปเชื่อ
ไปได้เลย
ไปแล้วมันกินบ่
น่ากิน
เวท
มาไปเฮ้ย
อ่ะมามา
อืมไหนอะไรทุกคนนะ
แหวะแหวะแหวะอยู่
อืมมาได้เจอด้วย
มาเนี่ย กินป่ะน้อย
นี่ดิ
ฮะ
แท็กซี่มาเลย
แท็กซี่มีได้ มีป่ะสะ ไม่ใช่เด้อ
คือว่า
ผักซี่ดีละมึง
นี่
เอา
เจอ
ซิมก่อน
เยอะเยอะคือเดี๋ยวกินละ
มั้ง
เบอร์บอกจิ้มก่อน นะไปน้องตา นี่เดี๋ยวมาเลย
อืม
อีท่อยังเจอได้ อืม เอาพี่ตัวเนาะน้ำมันยังพี่น้องข้างแม่อ่ะอืม
อันนี้จะหลังข้างผู้สาว
นะไปแม่กันดิ นี่เดี๋ยวได้
นี่เดี๋ยวนะเฮ้ย
คนบริกินข้าวง่ายทุกคนเลย
เอาวิ ก็เลยเอาหุ่นจักก็ซื้อจริงฮะ
ข่มมาเลย
อืม
บางทีนี่ข่มมาเลย
เดินคิวเนาะอืม
เออปิ้งอยู่
ทำมาแต่ป่าก็ได้อาหารดีเลยเนาะ
โอ้
บุญป้ามีได้นี่เชอะ
เขาบะม่อนซอยจูแต่แต่คืนนี้ทุกคนอะไรมื้อเช้านี่เฮ้ย มาทอดมากกันเลยอาหารดีทุกคนนี่
บ่ทอนชาจูบ่ทานช้ำ
เอ
ชาจูตำลัง
เดี๋ยวมาทอดสิปิ้งเอาทุกคนมาทอดไปกิน
ไหมเดี๋ยวเดินคันใดขึ้นมาได้ได้
มาทอดมากินได้ดิบเลยทุกคนเลย
โอ้บ่กินดิบแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
กินดิบ
อีสูเลยบ่
หนังกรอบเลยทุกคนนี่
ห่าน
บางหนังกรอบเอา
บ่แม่นยำเลยบ่จักคั่นนะซะ
บางหนังกรอบ
อืม
หนังกรอบ
บ่ได้ก็
สมูป่าเนาะ
แบบ
เจ้าย่ำมึงดูย่ำบ่ได้ได้แล้วนะหยาบไหนมาไหม
ฮะ
งูได้ลายจะปีเลย
สามลูก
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 เท่าเท่าไหร่
ว้าวดิเซอร์
เอ้
เป่า บ่ได้เสือปลาเข้าพอลุง
อืมฮึทอดคันค่ะค่ะทุกคนเดี๋ยวฉันจะกับกล้วยป่า
น้องนั่นแหละ
คันโหกันอะไรขนาดคันอะไรเดี๋ยวสีคันนั่นเก็บโลคักๆทุกคนเลยเฮาซีเอสกินสำเร็จรูปทุกคนไปเลย
มานอนพี่แหละ
สำเร็จสำเร็จรูป
ยินบอก
สำเร็จรูป
ยานมานอนพี่ ก็จะเอามาเขืองลงตะพีเด้ ทางนึงเข้าแต่เฮ้
เออ
เฮ้ทุกคนแม่กำลังเว้าเรื่องกันงานแต่งดอง
เป็นดอกแม่ป่ะ
แต่งดอกมะยา
กะเก็บงานแต่งทุกคนเอ้ย
ทุกคนอย่าอย่าบ่แม่นเข้าใจผิดแล้วบ่จักมือสเอกกับทอดไปเอาฟืน
ปิ้งซีนแซ่บๆ
อย่างคือ
ไว้จะไปหาฟืนอยู่ในแม่มี่จะไปเฮ้ย
อย่างคือว่าวังเป็นงานของสเอกกับบ่ทอดนี่บ่แม่นนะทุกคนเด้
นี่แหละ
ขับปี้บ่มีฟืนดังนะพี่วะนะ
งานของสเอกบ่ทอดนี่ไปเลยเด้
ของเท่ากับหาเว้น เอาฟืนอันเก่านะ
ได้ยินอยู่บ่นะ
ขายแพง
สิพักกันนะเด้
บ้านเฮาก็มีอยู่ หาถามเขา ได้
ทุกคนกันน่าจะหูนะ มื้อนี้นี้บ่ไล่เพิ่นไปอ้อรถใหม่ทุกคนเลย
หืม
เท่าไหร่วะ
มาใหม่อะ
ล้านล้านล้านเจ็ด
ล้าน ล้านเจ็ดทุกคน
ป้า
ล้านเจ็ดแสนบาท
หนึ่งหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท
ต้นห้างบ่ฮะ
ล้านหนึ่งตัวห้างทุกคนแต่ว่าตอนนี้เขากำลังต่อต่อเติมรถบ่ไล่
กว่ารถประมอดอีใด ราคารถประมอดมันต่ำกว่ารถบ่ไรอีก
ของบะม่อนเท่าล้านล้านเท่าไหร่วะ
ล้านล้านหนึ่งกับ
ล้านเต็มบ่ล้านสามหมื่น
ห้าหมื่น
ร้านหนึงบ่
ล้านห้าหมื่น
เออล้านล้านสามหมื่น
ห้าหมื่น
สามหมื่นเนาะ
ห้าพันบาท
โอ้บ่ม่อนนี่ยังบ่แพงเท่าของบ่ไล่แต่ว่าของบ่ไล่นี่
บ่ได้บ่ได้ร้านเจ็ด
ตัวห้างเลย
เอามาพัดยังต่อเติมไปเลยเนาะ
ยังต่อโซกอีกบ่ได้
เติมอะไรบ่
คือเครื่องอะไรหลายอย่างของบ่ได้
แต่ว่ารถรถไปด่านได้ไหม
รถขึ้นภูเด้
อืมพลิกมาดูนะ โอ้โตเดี๋ยวพ่อจะหอมๆทุกคนนะอันนี้ใส่
แดงแล้วบ่
จ้าอยู่แม่กบ เป็ดก็เขาหากับสี่เพื่อได้ได้
หอม ไปบ่ยังแห้งทุกคน
หาลูก
เย็นเลยนะ กินไม่ใช่เย็นเนาะ น่าจะมันก็เนาะ เฮ้ย น่าจะเป็นเราก็ดินดินมันเรา
ตื่นเลยทุกคน
อ่ะดีนกยุบใส่กันนี้นะดีนนะโอ้ยตาใส่มะเหมาเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นอนน้อยเดียว <laughs> นอนน้อยหนึ่ง
หายแล้ว
พอแต่ฮู้จักว่านอน
เอาไป มาปรุงกันเพแก้วเพทุกคนเลยแจ่วเพี้ยคมๆนี่ เบาทอน ผักหอม ใส่บะหลาย
ถ้ามันตื่นเลยจะอุ้มเลยเนาะ
อืมเดี๋ยวนี้บ่นอนเลย เปลี่ยนแปลงไปหลายแล้ว
เอ้ยจะไปช่วยเอ้ยจ้ะ
หนังกรอบหนังกรอบ โอ้ย
มีผู้เสเนาะ
ห่าน
อืม
มันเยอะนะบะมินตา ห่าน
แตวแตวเอาไหม
เฮ้ย
มันไล่แม่เพิ่มมันตาเฮ้ยมันไล่มันนะ
หยุ่มเลย
ตั้งเวิร์ก
อืม
อ๋อ
สดจานจนพูน
เพิ่มคนเริ่มเติมแบบนี้นี่นี่มา นี่ ถึงเรื่องวันนี้ได้ทุกคน
ขมนะประธาน
บ่มีคม พกบีมันนี่
พกบีมัน
อยากจะขมเนาะแล้วก็ทงฮัลโหล
อืม นี่ นี่ เอาไป
เบิร์ดเนาะทั้งเมย์
เอาด้วย เอาเอาแซมด้วยเอา
เดี๋ยวจำลายแท้ มาทุกคนเอาวันนี้คนกับบุครบมื้อนี้อีเท่าได้ซะ
กล้ากลับมาแล้วป่ะ
จักหาที่
ดิ้นเหรอ
ใช่ไหม
เก้าไว้ละกา
มาเด้อน่าเอาแล้วยุ่มือผู้เต็มกำ
อืม
โอ้แม่จัด <coughs> พร้อมไปเลยวะ
อืม
มาไปเลย
อ้าวยืนจ้ะ
อืม คันยืนได้เลยใช่เนาะสลอเวน
เออ มันหนังได้เลยยังบ้างนะขาเข้าไปเนาะ
หยุ่มอะไร
อืม
เจ้าเพทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
มาเยอะแล้วไปไม่กินในท้องไหม
มามาทุกคน
เดี๋ยวกินนี่
นี่
โอ้เพื่อเชื่อนี่
โอ้ย
อืม อ๋อ
ห่าน
ฮะ แน่
กอง
เบิ่งทักกันไปอยู่
เยอะบ่ลูก หืม
เยอะอยู่อ่ะ
ก็เดี๋ยวลูกกินนี่อยู่แล้ว
ฮะ
มามามา
มามา
น้องกินนี่
อืมปลาเขา
หลังติดข้าว
อืม
ให้มากินกินอิ่มแล้วจึงไปดิ้น เออเออเออแพง
อย่าไปดิ้นเลยบอลนะกันดิ ฮะ
นอนน้อยนอนพ่อ
เออ
นี
อ่า
่
เดี๋ยวลูกของมานอนหลายฮะ
อีเมะมันก็จะไปใช่ประดินเลย
ที่หลุมที่หลัง
อ่ะ
เอออิ่มทอดไปเอออีเมะมาเอาลานได้หมดเลยไปท่ะ
นั่นนั่น
นี่ กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วทุกคนวันนี้ก็สีมาส่งส่งแอร์ก่อนนะมีอะไรจะลดได้ไร
บ่มีนะ
ผมมี
ไปไข่ทอดที่มือ
หนูนี่กับแม่แม่ปะทอนบอลทุกคนเลยเอาเฮ้อลูกเพอจะเหมือนนะ เอาเฮ้อลูกเพอเฮ้อลูกไฟนี่นะหนู
รถไฟไปขายตลาด
ห้าโตหกโตนี่นะ
เออปักปกปก
ป่านี่แม่บอลสุดแอ
ฮะปลาแห้งเฮาโจ๊กก็แล้ว
แม่เอาสัก ปลาซุกได้ ปลาซุกตัวนี้
ปลาเป็ดเราไปเอาเราเอาแต่ปลาแห้ง
ปลาเป้ นี่
ปลาแห้งตั้งแต่รอบนี้ท่านกินนะ
มาไล่ เดี๋ยวได้
สบายดีทุกคน หืม
ได้เอารถใหม่นะ
เอารถไหมเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ โอ้ทุกคนบ่ไล่นี่กว้าวบ่ทอดเลยได้อ๋อรถราคาล้านล้านเจ็ดแสนทุกคนเลยพี่ลึกบ่ไล่เลย
กว่าบ่มอนแน่
กว่าบ่มอนนี่
กว่าบ่มอนแน่
ของของบ่มอนนี่เท่าไหร่มาไล่ ฮะ
จักเท่าไหร่เก้าแสนมันเลยล้านนี่
ล้านล้านกับมันห้าหมื่นของบ่มอนนะ
สามหมื่น
สามหมื่นป่ะ
กับห้าพัน
เออ แต่ของบ่ไล่นี่ หนึ่งล้านกับเจ็ดแสนบาททุกคนเลย เมื่อเราจะมาเอสเอฟซีบ้างหรือเปล่า
กำลัง
ฮะ
มูลค่านี่รวมๆแล้วนี่
ไหลมาสองล้านเนาะ
ตีสองล้านป่ายขึ้นไปทุกคนเลย
ป้าแต่รถบ่ไล่ธรรมดาเว้ย
รถนี่กว่ารถบ่มอนแน่นอนทุกคน
ทอดย่อมแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> บ่ทอดไม่ได้ไปเลยน้ำมูเลยทุกคนเลยเอาเดี๋ยวเอานี่ เอาอัน เอาปลาเอาหนูไปฟ้า
มันถึงคิวมันถึงคิวเฮาแล้ว
แม่เท่าก็ทุกคนเลยไป
ขอเทินแล้วทุกคน
เปิดอะไร เอาอะไรแล้ว ตื่นได้นะเฮ้ย ฟังเสียงกัน
มีเสียงเพลงทุกคนเลย มาบ้านเสน่ห์ให้บุญกองข้าว
กับเลยเด้
กินข้าวกันไปเลย
โอ้
ไปเรียนพี่ชิน
เอา
<laughs> มาเถิดเลย อืมน่าพอดียกพอข้าวมาทุกคนแกงน้ำไม้เก้าสองสามมื้อแล้วนี่กะ
สีเหลืองนี่โอ้
เจลเขต
เดี๋ยว เนี่ยคะแนนกินบ้านนี่
แน่
เหรอ
แกไม่นี่ก็
นี่ของฟ้าของต้อนนี่
ใจเข้าใจ ไอ้
เบิ่งดูมีเฟือได้ไหมถกนึงเบาพี่ลึก
สุกแล้วมาแล้วบ่
สุกแล้ว รสย่างเอาหนู
หนูเออ
ถึงเขาเฮ็ดเพิ่มกัน
ปลาแห้งตัวนั้นนะตัวนี้ปลาปิ้ง
แม่อยู่เฮิรนน่ะแห้งห้าวบ่มีกินบัดชะแอมาแล้วสบายดีทุกคนมิตรตะเคิงฟ้าน่ะ
อะไรนะ
ไปจักกันแห้งไปจักกันเป๊ะ
ท้องแห้งว่าเยอะนะ
แห้งเลย
ไปกินไปเลย
ไม่ได้กินถ้าไปหาโง่นั่นแหละ
บ่เห็นเลย
ไม่เห็นถ้าไปนี่
หมดเนาะ
เต่ามือนี้แหละ ยางมืดมือมืดมือมืดมือนั่นน่ะ
อย่าเช
เท่เลยเลย
อย่า โยจะเป็นแล้ว
พักบ่ก้อนเท่านั้นนะพักบ่ก้อนแล้วไม่สิมาแล้ว
เป็นแล้วเลิกกะ ทุกคน เอาของอยู่ของกินให้แม่ใส่เรียบร้อยแล้วทุกคนเลย เดี๋ยวเอาน้ำขึ้นมาใช่กะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอฝากไว้สนิทก่อนทุกคนก่อนอื่นก็ขอขอบใจพี่น้องทุกท่านที่เข้าไปตามแรงใจให้พบกันในคลิปต่อไป สบายดี